ยางตัวนี้จะเหมาะกับรถยนต์ เอส ยู วี พี พี วี หรือรถกระบะที่เป็นรถขับเคลื่อน สี่ ล้อ และในขณะเดียวกันมันก็สามารถขับอยู่บนเส้นทางปกติได้ด้วย มันตอบโจทย์กับรถทรงแบบนี้อยู่แล้วนะ และถ้าคุณเปรียบเทียบกับยางตัวนี้คือมันเน้นไปทาง off-road ด้วย และการที่มันให้ความสบายความ comfort บนเส้นทางปกติแล้วอะผมว่ามันถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ตอบโจทย์เลยนะ วันนี้จะมารีวิวยางรถยนต์ Pirelli Scorpion All Terrain Plus กับรถยนต์ Isuzu Mu X จะเป็นยังไงไปดูกัน สำหรับยาง Pirelli Scorpion All Terrain Plus เป็นยางที่เหมาะกับการลุย off-road แต่แน่นอนว่าสามารถขับอยู่บนเส้นทางปกติทั่วไปได้ เพราะจริงๆแล้วเวลาเราเลือกยางตัวหนึ่งหรือว่าในกรณีนี้ก็คือเป็นยางแบบ All Terrain อ่ะมันไม่ได้แปลว่าเราจะเน้นหรือว่าขับ off-road หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าเราก็จะขับอยู่บนเส้นทางปกติทั่วไปอยู่บ้างแต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังจะเลือกยางอยู่ตัวหนึ่งนะและเน้นในเรื่องของการ off-road อ่ะผมแนะนำว่าให้เลือกตัวยาง All Terrain Plus คำว่า All Terrain จะแปลว่าทุกสภาพพื้นดินแปลว่าเราสามารถขับได้อยู่ทุกเส้นทางเลยซึ่งถ้าเราดูจริงๆแล้วนะยางตัวนี้จะเหมาะกับรถยนต์ เอส ยู วี พี พี วี หรือรถกระบะที่เป็นรถขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วว่าถ้าเราไม่ได้โฟกัสไปทาง off-road ซะทีเดียวอะยางตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์รถครอบครัวได้นะมันไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้ออย่างเดียวเท่านั้นซึ่งสรุปสั้นๆเลยก็คือเราสามารถใช้ยางนี้ได้ทั้ง off-road แล้วก็ on-road อันนี้ก็คือในเรื่องของการใช้งานแต่นอกเหนือจากนั้นมันจะมีอีกไฮไลท์หนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญของตัวนี้เลยก็คือดีไซน์และการออกแบบครับคือโดยปกติเวลาเราซื้อรถยนต์มาสักคันหนึ่งอะเราก็อยากแบบให้เท่เราก็จะไปแต่งเพิ่มเติมเช่นเราก็อาจจะไปเปลี่ยนล้อแม็กตัวยางอาจจะไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ยางเราอาจจะเน้นในเรื่องของคุณภาพแน่นอนคุณภาพสำคัญครับแต่พูดถึงยางตัวนี้ที่เป็น Pirelli Scorpion All Terrain แล้วอะคือการออกแบบของเขาอะมันมีความเท่และมันมีความเฟี้ยวมากๆเลยนะคือถ้าคุณดูตรงยางตรงนี้คือแบบลายต่างๆนะมันให้ความดุดันมันให้ความ aggressive ที่แบบใช้ได้เลยนะมันดูเท่มากๆเลยคือถ้าถามมุมมองส่วนตัวของผมอะที่ผมบอกไว้คือมันใช้กับรถยนต์ทุกกลุ่มได้ไม่ว่าจะเป็นกระบะ พี พี วี หรือว่า เอส ยู วี ก็ตามแต่สมมุติถ้าเราเน้นแบบพวกกระบะพวก พี พี วี ที่แบบลุยๆเลยอะอันเนี้ยมันจะดูเท่มากๆเลยนะแต่ถ้าเราใช้อยู่บนเส้นทางปกติหรือว่า on road เป็นหลักอะ ลายยางตัวนี้คือมันก็สวยเหมือนกันนะ มันจะให้ความแตกต่างเมื่อเทียบกับยางอื่นๆเลย ซึ่งถ้าคุณดูภาพโดยรวมอ่ะผมชอบนะ แต่มีจุดที่ผมชอบเลยก็คือตรงนี้ครับ คำว่า Scorpion ตรงนี้ ยางตัวนี้จะมีให้เลือกตั้งแต่ขอบ สิบหก จนถึงขอบ ยี่สิบ ครับ แต่ว่ายางที่ผมใช้ตอนนี้นะครับ คือ สองหกห้าทับหกห้า ขอบ สิบเจ็ด เมื่อกี้ก็พูดถึงในเรื่องของการใช้งานและการออกแบบแน่นอนว่าจุดสุดท้ายที่ต้องพูดถึงและสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ก็คือในเรื่องของคุณสมบัติของยางตัวนี้ครับ คือการที่คุณผู้ชมเห็นลายตรงนี้ที่มันดูสวย มันดูเท่ มันดู aggressive หรือว่าดูดุดันแล้วอ่ะ มันจะมีในเรื่องของเทคโนโลยีที่ผสมเข้าไปด้วยนะครับ จุดแรกเลยที่อยากจะให้สังเกตก็คือข้างบนตรงนี้ครับ คือจะเป็นตัวบล็อกยาง ถ้าคุณดูนะครับ ตรงขอบอะครับ มันจะมีความเหลี่ยม มีความคมมากๆเลย และในขณะเดียวกันในแต่ละบล็อกอะครับ ขนาดอะมันจะไม่สม่ำเสมอหรือว่ามันจะไม่เท่ากัน เหตุผลที่เขาออกแบบมาเป็นแบบนี้นะ ก็คือเพื่อที่จะได้มีการเกาะถนนได้ดีบนเส้นทางออฟโรดนั่นเองครับ หรือว่าบนพื้นที่ที่แบบมันอาจจะลื่นหน่อย การที่มีบล็อกยางแบบนี้ หรือว่าการที่บล็อกยางเป็นแบบนี้ มันจะช่วยตอบโจทย์ได้มากๆเลย แต่แอบ spoil สั้นๆนะ นอกจากออฟโรดแล้วอะเราขับบนถนนเรียบหรือว่าบน on road ก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็ยังถือว่าโอเคเหมือนกัน แต่นอกจากในเรื่องของออฟโรดแล้วอะ on road อันนี้ก็มีคุณภาพที่ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะ จากที่ผมได้ลองมาด้วยครับ และถ้าคุณดูร่องดอกยางตรงนี้นะครับ คือเขาจะมีเยอะอยู่พอสมควรเลย ซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของการลื่น และช่วยทำให้มีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น จริงๆ นอกจากร่องดอกยางแล้วอะและบล็อกของเขาที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้สองจุดนี้ครับ เขาจะเพิ่มในเรื่องของการควบคุมและการเกาะถนน ไม่ว่าเราจะอยู่บนเส้นทางหิมะหญ้าเปียกหรือว่าโคลนก็ตาม แล้วก็มีการปรับปรุงการกระจายแรงกด ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการเบรก แล้วก็อายุการใช้งานของยางตัวนี้ที่สามารถใช้งานได้นานมากยิ่งขึ้น และอีกจุดหนึ่งก็คือบล็อกไหลยางนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ อันนี้มันจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆ ก็คือตรงแก้มยางตรงนี้นั่นเองนะครับ มันจะช่วยป้องกันนะครับยางที่จะมีอาการที่แบบอาจจะบาดได้หรือว่าฉีกขาดได้ มันจะเป็นเรื่องปกติเลย สมมุติถ้าเราไปลุย off-road หรือว่าขับอยู่บนเส้นทางธรรมชาติบ่อยๆ เพราะว่ามันอาจจะมีหิน มีเศษ หรืออาจจะแบบมีกระจก มีแก้วหรืออะไรแบบนี้ยกตัวอย่างนะครับ มันอาจจะทำให้ยางของเราบาดได้ การออกแบบตรงบล็อกเนี่ยครับ มันจะช่วยป้องกันและปกป้องได้ดีมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายก็คือรูปทรงกรวยในร่องดอกยาง ถ้าคุณผู้ชมดูตรงหน้ายางตรงนี้นะคือมันจะมีเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมนะครับ หรือว่าเป็นรูปแบบทรงกรวยนะครับ จะเป็นอีกเทคโนโลยีของยางตัวนี้เลย มันจะลดการติดของเศษหินนะครับ ถ้ามันมีหินติดอยู่ตรงนี้สมมตินะ คือแน่นอนว่ามันจะลดประสิทธิภาพในการใช้งานและการขับขี่อย่างแน่นอน แต่การที่ร่องดอกยางตรงนี้ครับจะเป็นทรงกรวยอะครับ มันจะทำให้เศษหินน่ะที่ติดอยู่ในร่องเนี้ยน้อยลง แน่นอนมันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ อันนี้ก็คือจะเป็นคุณสมบัติของยางตัวนี้นะครับ นอกจากการออกแบบลายต่างๆ แล้วแน่นอนคือจะมีในเรื่องของเทคโนโลยีที่แอบแฝงเข้าไปในยางตัวนี้ มันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานของยางตัวนี้ครับ แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราจะไปรีวิวยางตัวนี้กันครับ กับตัว Pirelli Scorpion All Terrain Plus จากที่ผมได้ลองยาง Pirelli Scorpion All Terrain Plus นะ คือต้องแจ้งให้ทราบก่อนเลยว่าคุณภาพยางอ่ะสำคัญมากๆ แต่อีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือคุณภาพหรือว่าประสิทธิภาพของรถยนต์ตัวนั้นเช่นเดียวกัน แต่จริงๆแล้วคือต้องยอมรับก่อนว่าตัว Mu X คันนี้มันเป็นเวอร์ชันหรือว่าเป็นรุ่นที่นานพอสมควรแล้ว แต่จากที่ผมได้เปลี่ยนตัวยาง Pirelli Scorpion All Terrain Plus เนี่ย คือผมสัมผัสถึงความแตกต่างได้ชัดเจนมากๆเลยนะ ซึ่งมันส่งผลว่ามันไม่ได้จำเป็นจะต้องเปลี่ยนยางเฉพาะรถยนต์รุ่นใหม่ๆเท่านั้น รถยนต์รุ่นเก่าของเราก็สามารถใช้ได้และเห็นประสิทธิภาพได้ดีเหมือนกัน แต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าคุณแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วว่ายางตัวนี้จะเน้นไปทาง off-road หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ on-road สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้มันไม่ได้แปลว่าขับบนถนนปกติไม่ดีนะครับ อันนี้ไม่ใช่เลยนะ ผมแค่แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น จากที่ผมได้ลองนะ เริ่มจากบน on road หรือว่าบนเส้นทางปกติก่อนละกัน ซึ่งยางรุ่นนี้มันจะเน้นที่ผมบอกไว้คือรถขนาดใหญ่อย่างเช่น พี พี วี เอส ยู วี หรือว่ารถที่ขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นต้นนะครับ รถทรงนี้อ่ะคือมันไม่ได้เน้นไปทางความสปอร์ต ความแบบเกาะถนนช่วงล่างที่มันจะแบบปังๆเลย สมมติเราจะแบบซิกแซกซ้ายขวา เออ คือมันไม่ได้เน้นความเร็วถึงขนาดนั้น ถ้าเราใช้ความเร็วคงที่สมมุตินะขับอยู่แบบความเร็วกลาง หรือว่าไปสูง แต่ว่าความเร็วแบบ stable อ่ะ คือยางตัวเนี้ยผมว่าใช้ได้นะ มันให้ความนุ่มนวลอยู่พอสมควรนะ ให้ความสบายได้ดีเลยทีเดียว มันตอบโจทย์กับรถทรงแบบนี้อยู่แล้วนะ และถ้าคุณเปรียบเทียบกับยางตัวเนี้ย คือมันเน้นไปทาง off-road ด้วย และการที่มันให้ความสบาย ความ comfort บนเส้นทางปกติแล้วอะผมว่ามันถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ตอบโจทย์เลยนะ ในขณะเดียวกันมันไม่ได้แปลว่า เอ้ย เวลาคันนี้เข้าโค้ง หรือว่าแบบเราอยากจะเปลี่ยนเลน หรือว่าเราอยากจะ lane change ในความเร็วสูง หรือว่าอยากจะแบบอ่ะยกตัวอย่างซิกแซกซ้ายขวาโดยประมาณนึงอาจจะไม่ได้แบบสปอร์ตหรือว่าเร้าใจถึงขนาดนั้น แต่ยางตัวนี้ควบคู่กับตัวรถแน่นอนว่ามันก็ทำได้นะครับ มันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ย เราใช้ยางตัวนี้เราเน้น off-road อย่างเดียว ขับบนเส้นทางปกติได้อยู่บ้าง แต่สมมุติเราจะแบบเข้าโค้งเราอยากจะ lane change มันไม่ได้ มันไม่ใช่นะครับ มันได้ครับ มันได้ แต่ผมแค่พูดว่ามันไม่ได้เป็นจุดไฮไลท์ที่ ปังที่สุดของยางรุ่นนี้นั่นเองนะครับ แน่นอนว่ายางตัวนี้ก็จะต้องออกแบบมาเพื่อรองรับการขับขี่บนถนนปกติด้วย เพราะว่าใครจะอยู่บน off-road หรือเส้นทางธรรมชาติตลอดไปมันเป็นไปไม่ได้ครับ แต่จากที่ผมได้ลองบน off-road หรือว่าเส้นทางที่ธรรมชาติเป็นดินเป็นโคลนหรือว่าเป็นหินบ้างนะครับ ก็คือจากที่ได้สัมผัสมาก็รู้สึกว่า เอ้ย มันรู้สึกว่ามันแบบมันสบายมันนุ่มนวลมากเลยนะ คือแบบมันรู้สึกว่ามันไหลได้แบบเนียนๆเลยอ่ะเออ และที่สำคัญคือเศษต่างๆอ่ะอย่างเช่นแบบหินเล็กๆ หรือว่าเศษดินหรืออะไรแบบเนี้ยครับ ผมรู้สึกว่ามันแทบจะไม่ได้ติดกับตัวยางเลย คือแบบมันสัมผัสได้เลยอ่ะสำหรับคุณผู้ชมที่มีจุดประสงค์ในการที่จะไปลุย off-road หรือว่าใช้ชีวิตประจำวันบนเส้นทาง off-road เส้นทางธรรมชาติบ่อยๆ หรือแม้กระทั่งเราแค่แบบอยากจะลุยเป็นประสบการณ์ เพราะว่าเรามีรถ พี พี วี รถกระบะ หรือว่ารถขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่แล้ว จริงๆผมก็แนะนำยางตัวนี้นะ ตัว Pirelli Scorpion All Terrain Plus มันตอบโจทย์ได้เลย และในขณะเดียวกันมันก็สามารถขับอยู่บนเส้นทางปกติได้ด้วย Pirelli เป็นแบรนด์ยางรถยนต์จากประเทศอิตาลี และเป็นแบรนด์ที่รู้จักกันทั่วโลกเลย แต่ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของคุณภาพอ่ะ อันเนี้ยคือจะเป็นอันดับต้นๆของตลาดเลย และนอกจากนี้ Pirelli เป็นแบรนด์หรือว่าเป็นยาง โอ อี เอ็ม ให้กับรถยนต์ชั้นนำทั่วโลกเลย การที่เป็นยาง โอ อี เอ็ม นะ ก็คือเป็นยางที่ติดมากับรถยนต์เลย อย่างเช่นสมมติเราซื้อรถยนต์มาคันหนึ่ง ยางที่มากับรถยนต์คันนั้นน่ะ นั่นก็คือยาง โอ อี เอ็ม นะ ซึ่ง Pirelli เป็นยาง โอ อี เอ็ม ให้กับแบรนด์รถยนต์อย่างเช่น Lamborghini Ferrari Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู และ Audi เป็นต้น แต่นอกจากนั้นนะ คือ Pirelli อะครับ เป็นผู้สนับสนุนหลักและผู้สนับสนุนใหญ่ในการแข่งขันรถยนต์ Formula วัน ครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันระดับโลกเลย รถแข่งในการแข่งขัน Formula วัน ทุกคันจะใช้ยาง Pirelli นั่นเอง อันนี้เป็นจุดต่างๆนะ ที่ทำให้ผมรู้สึกมั่นใจในคุณภาพของยาง Pirelli แต่อย่างไรก็ตามก็อยากจะให้คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ไปลองยางตัวนี้ไปเห็นยางตัวจริงก่อนก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะ แต่การที่จะไปดูหรือว่าการที่จะไปลองทดสอบยางต่างๆ พวกนี้ลองสอบถามทาง Pirelli ก่อนนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมี สาม ช่องทางที่สามารถเข้าไปได้ อันแรกคือเว็บไซต์พิมพ์ว่า pirelli by a t v dot com ช่องทางที่ สอง คือทาง Facebook พิมพ์ว่า เอ ที วี ขีด Pirelli Authorized Distributor และช่องทางที่ สาม ก็คือทาง ไลน์ ครับ at sign นะครับ pirelli thailand และถ้าคุณผู้ชมอยากจะซื้อยางหรือว่าไปดูยางตัวจริงนะครับ สามารถเข้าไปได้หลากหลายช่องทางหรือว่าหลากหลายที่เหมือนกัน อย่างแรกเลยก็คือร้านที่ขายยางชั้นนำทั่วประเทศ ที่ที่ สอง ไปที่ MMS หรือว่า B-Quik ทุกสาขา หรือถ้าเป็นช่องทางออนไลน์มีทั้ง Shopee และ Lazada เพียงพิมพ์คำว่า Pirelli Official Store ส่วนโปรโมชั่นและการรับประกันในกรณีการบาด บวมและแตกสามารถเคลมฟรีได้ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร จะมีรับประกันคุณภาพการผลิตตลอดอายุการใช้งาน และสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน เฉพาะร้านค้าที่เข้าร่วมรายการนะครับสำหรับวันนี้ผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ